ก็ ก็สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions ใน อี พี หกสาม นะครับผมก็กลับมาอีกที่เดิมนะฮะสนามสอบโรงเรียนวัดประวรเวชวิสารนะฮะวันนี้ก็กระผมก็จะสอบวิชานี่จะจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปสอบเภสัชศิลปากรต่อในสองรายวิชาที่เหลือ คือคณิตศาสตร์หนึ่ง คณิตศาสตร์หกศูนย์หกและภาษาอังกฤษ และภาษาอังกฤษหกศูนย์หกครับผม ท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนเตรียมตัวกันดียังยัง น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้หรือบูชา กันมา ลาลงกร เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นไงมั่งกับวิชาเนี่ยอันนี้ศาสตร์หกศูนย์หกนะ รหัสศูนย์สี่นะผม ทำมันได้เปล่าครับ ทำมันทันเปล่าครับ เม้นลง เม้นข้างล่างเลยครับ เอาละครับวิชาต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษรหัสวิชาศูนย์ห้านะครับผม สู้ๆว่าไงก็เตรียมตัวแกะไว้แล้ว
เธอจะทำอะไรเหรอเธอขับรถเหรอ อะเธอขับรถเหรอ
เปล่า เอาละครับเป็นไงมั่งครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงมั่งครับสำหรับรายการเนี่ยครับสำหรับการสอบวิชาอังกฤษ อังกฤษหกศูนย์หกนะรหัสศูนย์ห้านะครับผม
แล้วเป็นไง
ทำได้กันเปล่าครับท่านผู้ชมเม้นได้ทางเม้นได้ด้านล่างครับผม ครับผมว่าข้อไหนตอบอะไรบ้างนะ และข้อนั้นถามว่าอะไร ข้อข้อนั้นถามว่าอะไรบ้าง นะครับผม ก็ใครได้ชุดหนึ่งชุดสองนะบอกเพื่อนด้วย นะ ก็สำหรับ เนี่ยครับการสอบ เภสัชศิลปากรสดจากสนามโรงเรียนวัดบวรนิเวศก็ขอ ครับ กับรายการ Rayongwit Admissions วันนี้ก็ อี พี หกสาม ก็ขอ จบนะกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี หกสี่ GAT-PAT นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับก่อนว่าสวัสดีครับ เอาอันนี้
เอาเอาเป้